ยันต์แดง เรื่องนี้ส่งมาจากคุณอ้ำครับ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งแถวนนทบุรีเมื่อสิบปีที่ผ่านมา โดยคุณอ้ำย้ายมาอยู่ที่อำเภอไทรน้อยตั้งแต่ยังเด็ก แล้วบ้านของคุณอ้ำจะอยู่แถวแถวปากซอย ซึ่งแถวที่คุณอ้ำอยู่นั้นจะมีทาวน์เฮาส์ใหม่ๆผุดขึ้นอยู่หลายหลัง ขณะที่แถวกลางซอยแต่เดิมก็มีทาวน์เฮาส์เก่าๆอยู่หลายหลัง แต่ก็ได้รับการบูรณะใหม่ทุกหลัง แต่ท้ายซอยจะมีบ้านสองชั้นอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งเก่าและทรุดโทรมมาก ก็เป็นเรื่องที่แปลกที่ไม่มีบ้านหรือทาวน์เฮาส์หลังไหนกล้าปลูกติดกับบ้านหลังนี้ แต่จะขยับออกไปปลูกกันห่างๆ โดยบ้านหลังนี้ร้างมาตั้งแต่ที่คุณอ้ำย้ายเข้ามาอยู่ ผ่านมาไม่กี่เดือนก็ได้มีคนเข้ามาบำรุงใหม่ ซึ่งก็น่าจะเป็นเจ้าของแล้วแขวนป้ายให้เช่า ไม่นานก็มีคนมาเช่าอยู่ โดยเป็นร่างทรง แล้วคุณอ้ำมักจะชอบปั่นจักรยานไปเล่นแถวๆท้ายซอยอยู่บ่อยๆ ก็จะเห็นพวกตุ๊กตาพวกของบูชาอยู่เยอะมาก จนล้นออกมาหน้าบ้าน และจะมีควันธูปลอยโขมงอยู่ตลอดเวลา โดยร่างทรงเช่าอยู่ที่บ้านหลังนี้เกือบสิบปี แล้วก็ได้ย้ายออก ไม่กี่วันต่อมาก็มีคนใหม่เข้ามาเช่าอยู่ แต่ก็อยู่ได้แค่สองวัน คุณอ้ำได้ยินชาวบ้านแถวๆนั้นพูดกันว่า คนที่มาเช่าอยู่ใหม่ รีบขนของย้ายออกกลางดึกทันที แต่ทุกคนก็ไม่ทราบเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไร หลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือน ก็มีน้าของเพื่อนคุณอ้ำย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ โดยช่วงแรกๆ ตอนที่น้าย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ๆ น้าเป็นคนปกติทุกอย่าง แต่หลังจากที่อาศัยอยู่ที่นี่ได้สองเดือน แกก็เริ่มกลายเป็นคนเพ้อ และมักจะชอบบอกว่าเขามีแฟนและลูกอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย ทั้งๆที่น้าอยู่ที่นี่แค่คนเดียว วันหนึ่ง คุณอ้ำได้ขอคุณแม่ว่าจะไปนอนที่บ้านน้าของเพื่อนที่อยู่ท้ายซอย เพราะจะได้แอบไปสูบบุหรี่ด้วย จึงเดินถือหมอนไปที่ท้ายซอยกับเพื่อนสองคน พอไปถึงบ้านน้า คุณอ้ำกับเพื่อนก็คุยเล่นกันปกติ จนเวลาย่างเข้าตีหนึ่ง ก็ขึ้นไปนอนกันที่ชั้นบน ส่วนน้าจะนอนที่ชั้นล่างอยู่แล้ว ในห้องชั้นสองไม่ได้มีข้าวของอะไรมากนัก มีเพียงแค่เตียงนอนที่อยู่ขวามือ โต๊ะเครื่องแป้งอยู่ถัดจากเตียงนอน ตู้เสื้อผ้าจะอยู่ตรงปลายเตียง ส่วนห้องน้ำจะอยู่หลังห้องตรงข้ามกับประตูทางเข้าพอดี คุณอ้ำนอนไปได้สักพัก เริ่มได้ยินเสียงพัดลมตั้งพื้นดังแกรกแกรกแกรก ทั้งๆที่ตอนแรกมันก็ไม่ได้มีเสียงอะไร จนเพื่อนที่นอนข้างๆสะกิดแล้วบอกว่าพัดลมดังอ่ะ คุณอ้ำรู้ว่าเพื่อนกลัว เพราะปกติเพื่อนคนนี้จะเป็นคนกลัวผีมาก คุณอ้ำจึงลุกไปปิด โดยหวังว่ามันจะไม่ได้ส่งเสียงดังน่ารำคาญอีก สักพักใหญ่ๆ คุณอ้ำรู้สึกตัวตื่น เพราะเพื่อนสะกิดที่หลัง ด้วยอารมณ์ที่ง่วงนอนปนโมโห จึงลุกขึ้นมาถามเพื่อนว่าเป็นอะไรเนี่ย ก็เห็นเพื่อนนอนหลับตาปี แล้วชี้ไปทางปลายเตียง ปรากฏว่ามีเด็กผู้หญิงนั่งหันหลังอยู่ที่ปลายเตียง อายุรุ่นรุ่นอนุบาลสาม ผมยาวถึงกลางหลัง ใส่ชุดราตรี นั่งแกว่งหัวโยกตัวไปมา จากคนที่ไม่กลัวผี คุณอ้ำเริ่มคิดว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันคืออะไร ความกลัวเล็กๆ เริ่มผุดขึ้นในตัว คุณอ้ำหลับตาลง แล้วคิดในใจว่า ถ้าลืมตาขึ้นมาแล้วไม่เห็น แสดงว่าตาฝาด ครู่เดียว คุณอ้ำค่อยๆลืมตาขึ้นมา เด็กผู้หญิงคนนั้นก็หายไป โดยที่ปลายเตียงมีเพียงแค่ตู้เสื้อผ้าหลังเก่าๆ จึงรู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันที แต่อยู่ๆ ประตูห้องมันกลับเปิดออกเอง แล้วค่อยๆอ้าออกอย่างช้าๆ เอ๊ะ คุณอ้ำรู้สึกขนลุกตั้ง ทั้งๆที่ตนเองเป็นคนล็อกมันกับมือก่อนนอนแล้วแท้ๆ และต้องมีคนเปิดมันจากด้านในเท่านั้น แต่คุณอ้ำไม่ทันที่จะได้คิดอะไรต่อ ประตูห้องน้ำก็ค่อยๆอ้าออก คุณอ้ำรีบหัวควับไปมองทันที ก็ปรากฏว่าเห็นเด็กผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ปลายเตียงเมื่อคู่ ไปนอนคว่ำหน้าอยู่กลางห้องน้ำ คุณอ้ำตกใจจนตัวเกร็ง รีบหลับตาลง ความกลัวเริ่มแผ่กระจายจนทั่วร่างกาย นึกในใจว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่ใช่คนกลัวผี มันต้องไม่ใช่ แล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้นดูอีกที ก็เห็นประตูห้องน้ำปิดอยู่ในสภาพเดิม คุณอ้ำคิดในใจว่ามันคืออะไรกันแน่ ตาฝาดไปเองหรือเห็นภาพหลอน คุณอ้ำรีบปลุกเพื่อนที่นอนอยู่ข้างตัวให้ลุกขึ้นมาก่อน ฟ้า ตื่น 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 เพื่อนก็ลืมตาขึ้นมามองหน้าคุณอ้ำ แต่ยังไม่ทันที่คุณอ้ำจะได้พูดอะไร เพื่อนก็ชิงพูดขึ้นมาก่อนว่า ไม่ต้องเล่า เห็นทุกอย่างแล้ว ในคืนนั้น คุณอ้ำกับเพื่อนตัดสินใจวิ่งลงไปข้างล่าง แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน รุ่งเช้าจึงมานั่งเล่ากันว่า ต่างคนต่างเจออะไรกันบ้าง คุณนัทเล่าไปถึงตอนที่เห็นเด็กนั่งอยู่ปลายเตียง แล้วพยายามหลับตาลง พอลืมตาขึ้นมาก็ไม่เห็นเด็กคนนั้นแล้ว คิดว่าคงจะตาฝาดไปเอง แต่เพื่อนกลับบอกว่า ความจริงเด็กไม่ได้หายไปไหน แต่แค่ลุกเดินไปเปิดประตูห้อง แล้วเดินกลับมาเปิดประตูห้องน้ำ แล้วเดินหายเข้าไปในตู้เสื้อผ้า ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก เพราะเด็กคนนั้นกึ่งวิ่งกึ่งเดินอยู่ในอาการลุกลี้ลุกลน เหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่าง โดยช่วงเย็นเวลาประมาณหกโมง คุณอ้ำและเพื่อนจึงเดินไปเล่าเรื่องนี้ให้น้าฟัง แต่น้ากลับไม่เชื่อ ทุกคนจึงเดินขึ้นไปดูกันที่บนห้อง คุณอ้ำเดินนำหน้าขึ้นไปบนชั้นสอง เปิดสวิตช์ไฟที่อยู่แถวแถวหัวบันได โดยหลอดนีออนกระพริบอยู่ สองสาม นาที แล้วก็ดับพรึบ แต่ทุกคนก็ไม่ได้สนใจมันมากนัก แล้วเดินเข้าไปในห้อง จังหวะที่เปิดประตูเข้าไป กลิ่นอับๆพุ่งปะทะจมูกของคุณอ้ำ จนต้องรีบเอามือปิดจมูก โดยสภาพของห้องต่างจากเมื่อคืนอย่างลิบลับ พื้นไม้มีฝุ่นเกาะอยู่หนาเตอะ เตียงนอนมีแต่ฝุ่นจับอยู่เต็มผ้าปูเตียง ตู้เสื้อผ้าเก่าจนแทบจะหักพับลงมาได้ทุกเมื่อ ส่วนกระจกหน้าโต๊ะเครื่องแป้งมีแต่คราบฝ้าสีขาวๆจับอยู่ทั่วทั้งบาน หัวใจคุณอ้ำเต้นแรงจนมันแทบจะทะลุออกมาจากอก คิดอยู่ในใจว่านี่เมื่อคืนเรานอนอยู่ในห้องนี้หรือ หันไปมองหน้าเพื่อน เห็นเพื่อนทำหน้าจะร้องไห้ คุณอ้ำจึงถามน้าว่า น้า ทำไมห้องนี้มันถึงได้เก่าแบบนี้อ่ะ น้าตอบกลับมาว่า ก็ตั้งแต่ที่มาอยู่ยังไม่เคยขึ้นมาเหยียบข้างบนนี้เลย รู้สึกว่าไม่ชอบข้างบนนี้ จากนั้นคุณอ้ำก็เหลือบไปมองที่ประตูห้องน้ำ พบว่ามันถูกล็อกไว้ด้วยแม่กุญแจเก่าๆจากด้านนอก และมียันสีแดงเก่าๆ แผ่นประมาณเท่าฝ่ามือ แปะอยู่กลางประตูห้องน้ำ ถึงแม้ว่าคุณอ้ำจะกลัว แต่ก็มีความรู้สึกว่าต้องรู้ให้ได้ว่าในห้องนั้นมันมีอะไร จึงขอทุบแม่กุญแจที่ล็อกประตูห้องน้ำไว้ ฝ่ายคุณน้าก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร คุณอ้ำจึงเอาค้อนหวดจนที่ล็อกแม่กุญแจหลุดกระเด็น แล้วจึงจับบานประตูเพื่อเตรียมจะเปิด อยู่ๆก็รู้สึกถึงความกลัวในอะไรบางอย่าง ในใจคิดว่าถ้าเปิดออกมาแล้วเจอศพเด็กจะทำยังไง คุณอ้ำรวบรวมสติ ค่อยๆผลักประตูช้าๆ สภาพห้องน้ำค่อนข้างเก่ามาก มีหยากไย่และเชื้อราดำๆเกาะอยู่เต็มฝ้าและผนัง มีกระถางธูปสีน้ำเงินเก่าๆ มีธูปที่เหลือแต่ก้านปักอยู่หนึ่งดอก วางอยู่กลางห้องน้ำ ข้างๆกระถางธูปมีจานใส่กับข้าวขึ้นราดำๆอยู่หนึ่งจาน มีชุดราตรีสีขาวเก่าๆของเด็กผู้หญิงแขวนอยู่ตรงราวแขวนผ้าขนหนู มีตุ๊กตาเกือบๆร้อยตัว ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่กองอยู่ทางผนังฝั่งชักโครก คุณอ้ำเห็นแบบนั้นก็ผงะถอยหลัง รีบปิดประตูทันที น้าที่ยืนอยู่ข้างๆก็ทำสีหน้าหวาดกลัวไม่ต่างจากคุณอ้ำ ส่วนเพื่อนนั้นรีบเดินจ้ำออกจากห้องไม่พูดไม่จาสักคำ คุณอ้ำอยากจะเดินตามหลังเพื่อนออกจากห้องจนใจจะขาด แต่ติดที่ว่าขาทั้งสองข้างมันตายสนิทมาขยับได้ก็ตอนที่ได้ยินเสียงน้าพูดว่าลงไปข้างล่างกันดีกว่า คุณอ้ำจึงเดินลิ่วออกจากห้องก่อน แล้วคุณน้าก็เดินตามหลังมาติดๆระหว่างที่กำลังเดินลงบันไดหูก็แว่วได้ยินเสียงเหมือนเด็กกำลังฮัมเพลงออกมาจากในห้องน้ำ ฮืมฮืมฮืม ทำให้คุณอ้ำเสียวสันหลังวาบ ด้วยความคิดที่ว่าตนเองเป็นคนไม่ค่อยกลัวผี บัดนี้รู้สึกแล้วว่าตนเป็นคนที่กลัวผีเอามากๆหลังจากนั้นคุณอ้ำก็ขอให้น้าย้ายออกจากที่นี่ แต่น้ากลับบอกว่าย้ายออกไม่ได้เพราะน้าทิ้งลูกทิ้งเมียไว้ที่นี่ไม่ได้ ทำให้คุณอ้ำเริ่มระแวงว่า ลูกเมียที่น้าพูดถึงบ่อยๆเป็นใครกันแน่ จนต้องให้ญาติมาบังคับให้ย้ายออกน้าถึงได้ยอมย้ายในที่สุด หลังจากนั้นคุณอ้ำพยายามถามประวัติของบ้านหลังนั้นจากคนที่อยู่ในซอยเดียวกัน แต่กลับไม่มีใครรู้อะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เลย ปัจจุบันนี้คุณอ้ำกลายเป็นคนขี้หวาดระแวงหลังจากที่ได้เปิดเข้าไปในห้องน้ำห้องนั้น